ก็จะมารีวิวแมป สงครามเอ่ย ไม่ต้อง เอ้ยไม่ต้อง มารีวิวแมปสงคราม ก็ ยังสร้างไม่เสร็จ หยุด ยังสร้างไม่เสร็จ นะก็ กระตุกแท้ ไม่ใช่ว่าชื่อคนรวยเน็ตกากจะมาใส่ในเครื่องเรานะไม่เอานะ เดี๋ยวเน็ตกระตุกนะ โอเค มันพูดนอกเรื่องเยอะไปหน่อยอะ แล้วกัน คลังแสง RPG ผมจะใส่ไว้ใน จะไม่บอกนะ ว่าที่เปิดประตูอยู่ตรงไหน จะไม่บอกว่าที่เปิดประตู ของอันนี้อยู่ไหน นี่ประตูเปิดละ แล้วเข้ามาทำไมเนี่ย ไม่รู้ตัวเองเลย ลืมไปว่าต้องใส่ RPG เป็นที่สปาวดีกว่า มันหันไปทางนี้โอเค เอ้ย มันหันมาทางนี้ก็ เดี๋ยวแล้วกัน เอาเฮ้ยลืมใส่ระยะเวลาว่ามันจะ ลบกี่วิ เคลืมเลย850เอามันได้แค่นี้ ใส่ที่สปาไว้ด้วย อ้าวกดปิดประตูต่อหน้าตัวเอง จุดสปาตรง นี้ ถ้าเกิดข้างบนนั้นไม่ได้ จุดสปาวน้อยๆหน่อย ตรงนี้ อันนี้ก็เยอะเกิน ไหนบอกน้อย แล้วก็ใส่คอนเทนเนอร์สีเขียวเข้าไป จะบอกคนดูทำไมเนี่ย นะ นี่ก็ต้องใส่คอนเทนเนอร์เข้าไป แล้วก็ใส่มันสามารถกระโดดขึ้นมาได้ จะพูดเสียงเหนิบทำไมเนี่ย ตรงนี้ต้องใส่อาวุธที่เป็น อ้าวลืมกดแล้วนี่ แค่เดียวก็พอมั้ง น่าจะก๊อปปี้ ของ93ลด0อัน แล้วจากนั้นมันจะมีระเบิดผุดขึ้นมา S เอ้ยไม่ใช่ SMG มันก็ต้องใส่ระเบิด ปุ่มเหรอ เปิดประตูก่อน โอเค เปิดประตูได้แล้ว ไม่แบบนี้มันไม่เท่ อาโมจินเยว เปลี่ยนจาก200เป็น100
เราไปโรงเรียนเถอะ
โอเค แล้วก็ใส่ระเบิด คำว่าระเบิด ไม่ได้วะ อันนี้อาจจะได้ ห่างเยอะๆเลย ตัดไปตอนเขียนเสร็จ กว่าจะได้ อ้าวลืมใส่ลืมเชื่อมปุ่ม ลืมเชื่อม แบบนี้ได้ไหม ไม่เกี่ยวหรอกมั้ง พูดกับข่าว ใส่ตรงนี้ ตรงนี้ มันก็ใส่ตรงนี้ด้วย ทดสอบ จัด ผมจะเฉลยแล้วนะ วิธีเปิดประตูตรงนั้นเหรอ ระเบิด ไม่ใช่ระเบิด ไม่ใช่ระเบิด วิธีเปิดประตูตรงนั้นไม่ใช่ระเบิด แต่เป็นคนเห็นตรงนี้ไหม ไอ้เจ้าอะไรเนี่ย รูปมันเนี่ย มันก็แค่แตะมัน ประตูเปิดแล้ว สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ คนที่ไม่ได้ดูคลิปนี้บอกเลยว่าไม่รู้แน่นอนอ่ะ แค่นี้แหละ เซฟก่อนอ่ะ ออกละ